ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลง
ไปกับฉันเดี๋ยวนี้ฉันจะไปตบมันให้นักศึกษามันดู
ไม่ต้องหรอกพี่ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะต่อให้พี่ไปประจานให้มันอายแค่ไหนมันก็ไม่รู้สึกหรอก มันคิดเป็นแค่จะเอาในสิ่งที่ตัวเองต้องการมาให้ได้อะ ไม่สนใจผิดชอบชั่วดีอะไรนักหรอก
ฉันถึงจะเอาเลือดหัวมันออกนี่ไง
ไม่ต้องหรอกพี่เสียเวลา ตอนที่ฉันไปด่ามันที่บ้านเนี่ยนะฉันรู้เลยอะว่าผู้หญิงคนนี้มันไม่สะทกสะท้านอะไรเลย แต่ตอนที่ฉันฟ้องมันเนี่ยนะมันเดือดร้อนจะเป็นจะตาย ฉันรู้เลยว่าคนแบบนี้ มันมีอยู่อย่างเดียวนั่นแหละที่มันทนไม่ได้
เรื่องอะไร
ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันไม่ได้ในสิ่งที่มันต้องการเนี่ย มันต้องการใบหย่าจนตัวสั่น ฉันก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันไม่ได้
แล้วแกจะทำยังไงตอนนี้ผัวแกย้ายไปอยู่กับอีนั่นแล้ว
คุณได้บอกดาราหรือเปล่าว่านี่เป็นคลิปที่ถ่ายซื้อของไม่กี่นาที
แจ้งแล้วนะคะ แล้วก็มีคลิปตัวอย่างให้เขาดูด้วยค่ะ
แล้วยังคิดค่าตัวแพงอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหไอตอนที่ยังไม่ดังนะ มาเสนอหน้าขอขึ้นปกกันจัง
แล้วก็นอกจากธนาคารนะคะ ก็มีโรงพิมพ์ด้วยนะคะ ที่เขาทวงเงินที่เราค้างเขาเอาไว้อะค่ะ เขาบอกว่าถ้าเราไม่จ่ายเขาจะไม่ตีพิมพ์ต้นฉบับให้อะค่ะ
ไม่พิมพ์ก็ไม่ต้องพิมพ์สิเงินแค่นี้ทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ พิมพ์หนังสือของผมมาตั้งกี่ปีแทนที่จะช่วยเหลือกันไร้น้ำใจจริงๆ
แต่ว่าเขาก็ช่วยเหลือเรามาตลอดนะคะ แล้วก็ตอนนี้ธุรกิจโรงพิมพ์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะค่ะ
ผมถามคุณเหรอ
ค่ะ นะคะ เอ็มแมกกาซีนสวัสดีค่ะ
นี่นันเองนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณนัน
คุณเมฆอยู่ออฟฟิศหรือเปล่า
อ๋ออยู่ค่ะ เดี๋ยวดิฉันแจ้งให้นะคะ กรุณารอสักครู่ค่ะ
ไม่ต้องจ้ะคือไม่ได้อยากคุยกับเมฆอยากคุยกับคุณนี่แหละ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ที่ออฟฟิศเป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่าช่วงนี้ปัญหาเยอะเลยเหรอ
เออ คือ
โอ้ย โอ้ย
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
เรื่องที่ออฟฟิศอะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็เรื่องค่าใช้จ่ายนั่นแหละ
มันก็เป็นปัญหามาตั้งนานแล้วนี่
ก็รู้แล้วไงก็ผมพยายามจะเคลียร์อยู่ไงแต่มันเกี่ยวข้องกับเงิน คุณมีเงินให้ผมยืมบ้างไหมเนี่ย
โอ้ย ฉันจะเอาเงินที่ไหนมาให้คุณล่ะค่างานแต่งฉันก็ช่วยไปตั้งหลายอย่าง แต่ก็ล้มไม่เป็นท่าเนี่ยเงินมันก็ไม่ใช่น้อยๆนะ
โถ่ แม่งเอ้ยไม่น่าเลิกกับนันเลยอ่ะ นี่ถ้ายังอยู่กับนันนะ ฉันไม่ต้องมานั่งเครียดเรื่องแบบนี้หรอก
อ่ะ ฉันจะพูดกับพ่อกับแม่ให้ เลิกพูดถึงมันได้แล้ว ฉันมีข้อแม้นะ
ข้อแม้อะไรอีกอะ
คุณก็ต้องไปหย่ากับอีนางนั่นให้เรียบร้อยก่อนสิ ไม่งั้นฉันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ เพราะพ่อแม่ฉัน คงไม่ให้ฉันเอาเงินมาช่วยกับผู้ชายที่ไม่ได้เป็นอะไรกันหรอก ตกลงไหมล่ะ
เนี่ย คุณแน่ใจเหรอว่าจะหาเงินมาช่วยผมได้อะ
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนี่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมจะรีบไปจัดการเรื่องหย่าให้เรียบร้อย ผมอยากจะคุยเรื่องหย่ากับคุณ ถ้าคุณ เข้ามาได้
ขออนุญาตค่ะ ค่ะ เอกสารค่ะ
นี่เอาเอกสารอะไรมาให้ผมเซ็นเยอะแยะเนี่ย
อันนี้นะคะเป็นค่าใช้จ่ายโรงพิมพ์ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายตัวนักแสดงค่ะ เอาไว้ทำคอนเทนต์ลงโซเชียลมีเดียค่ะ
ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมยังจัดการเรื่องการเงินยังไม่เรียบร้อย
แต่คุณนันจัดการให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ
เขาทำอะไรนะ
พอดีดิฉันคิดว่าคุณเมฆคุยกับคุณนันแล้วซะอีก คุณนันบอกว่าคุณเมฆเป็นคนสร้างแมกกาซีนนี้ขึ้นมาแล้วก็รักมันมาก แล้วอยากให้มันอยู่ต่อไปได้ค่ะ
เขาพูดอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ นี่ปากกานะคะ ขออนุญาตค่ะ
นี่เดี๋ยวไปดูแขกหลังร้านหน่อยนะ ฉันไม่เห็นด้วยกับวิธีของแกเลยสักนิด แกนี่มันบ้าไปแล้วจริงๆนะ เงินที่แกเอาไปช่วยเมฆอะมันเกือบจะทั้งหมดที่แกมีเลยนะ ดีนะที่ไม่บ้าส่วนของลูกไปด้วยอะ
ก็ถ้ามันทำให้เขาเลิกกับผู้หญิงคนนั้นแล้วกลับมาหาฉันมันก็คุ้มนี่
แกต้องการให้ผู้ชายที่เห็นแก่ตัวกลับมาเพื่อ
เพื่อให้ยายหนูมีพ่อ ฉันทำได้ทั้งนั้นนะ
และถ้ามันไม่กลับมาแกจะทำยังไง
ฉันมั่นใจว่าเขาจะกลับมา
คุณทำแบบนี้ทำไม
เพราะฉันรู้ว่าคุณมีปัญหา ฉันก็ช่วยเท่าที่จะช่วยได้
แต่ว่าที่คุณทำแบบนี้มันมากเกินไป
มากยังไงคะ
คืออย่างนี้นะ เราเนี่ยเลิกกันแล้ว คุณไม่มีความจำเป็นที่ต้องมาสนใจอะไรเกี่ยวกับผมเลย
ฉันทำไม่ได้หรอกค่ะ เราเองก็รู้จักกันมานาน ถึงแม้เราจะไม่อยู่ด้วยกันแล้วอะแต่ฉันก็ทนเห็นคุณลำบากไม่ได้นะคะ
ขอบคุณนะที่คุณช่วยผม แต่ว่ามันก็ไม่ทำให้เรื่องระหว่างคุณกับผมเปลี่ยนแปลงอะไรหรอกนะ
ที่ฉันทำเพราะฉันอยากช่วยคุณ ฉันไม่ได้หวังว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ
ผมจะรีบเอาเงินมาคืนคุณนะ
ที่คุณมาวันนี้ จะคุยแค่นี้ใช่ไหมคะ
ผมไปก่อนนะ
คุ้มไหมล่ะกับเงินที่เสียไปอ่ะ
อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้คุยเรื่องหย่าผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการอยู่ดี ฉันโอเค ฉันโอเค
แค่โทรไปให้มาเซ็นใบหย่าแค่นี้มันจะยากเย็นอะไรนักหนา มีเรื่องอะไรที่ฉันไม่รู้อีกหรือเปล่า
คุณนันก็เพิ่งจะเคลียร์หนี้คุณเมฆไปเองอะค่ะ
แกนี่มันน่าได้จริงๆเลย เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะถ่ายเลยค่ะทุกคน
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำ ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าๆยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าเธอ